ตอนนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับอยู่ที่แม่เด็กนะครับผมเรียนตรงว่าแม่เด็กเนี่ยรู้นะครับว่าลูกไปไหนนะครับแต่ว่าวันนี้ยังนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ขอเวลาเราทำงานอีกนิดนึงนะฮะนะวันนี้ชุดทำงานก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับผมก็ให้กินนอนอยู่ในพื้นที่เลยนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้เข้าไปเท่านั้นแหละนะครับนะแต่ว่าผมก็ เอาข้อมูลทั้งหมดแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับนะวันนี้การจับเท็จก็มีผลออกมาแล้วแต่ยังขอไม่เปิดเผยเรื่องผลการจับเท็จนะครับนะ ดี เอ็น เอ ก็ออกมาแล้วนะครับ
ตัวพุทธกับนิ่มนี่ยังขัดแย้งกันไหมครับคำให้การของเขาทั้งสองคนนะครับ
เขาไม่ให้การอะไรเขานิ่งอย่างเดียว
เอาละค่ะ
Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเกกนิวส์นะคะ วันนี้ก็มาติดตามเรื่องของน้องต่อต่อนะคะอ่าเป็นการตามหาน้องต่อก็เข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ ตำรวจก็ได้พยายามเร่งหาหลักฐานต่างๆ ที่จะมัดตัว ผู้ที่พาตัวน้องต่อไปนะคะ แล้วก็มีในนั้นก็มีชื่อของนายหลังนะคะ ชายสติไม่ดีที่มีพยานเห็นว่าอาจจะพาน้องต่อไปนะคะ ตำรวจได้กระจายกำลังค้นหากันตามพงหญ้า ไปเจอแพมเพิร์สเด็กตกอยู่ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.บางหลวงนะคะ ก็ได้เข้าไปตรวจสอบบริเวณบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่อยู่ห่างจากบ้านน้องต่อราวสามกิโลเมตรนะคะ ก็มีเบาะแสว่าอาจจะมีคนพาน้องต่อมาอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตำรวจ กว่าสิบนายก็ได้กระจายกำลังกันค้นหาตามพงหญ้า และก็ริมขอบบ่อนะคะ แต่ยังไม่เจอ พบก็เพียงแค่ซากปลาเน่าตายเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นห่างไปไม่กี่เมตรเท่านั้น ตำรวจก็ไปเจอแพมเพิร์สเด็กตกอยู่ตามพงหญ้า ตามคำให้การของนายหลังนะคะ นายหลังเป็นชายสติไม่ดีนะคะ ที่อ้างว่าอุ้มน้องต่อไป แต่นิ่มกับพุทธนั้นยืนยันว่าแพมเพิร์สที่เจอนั้นไม่ใช่ของน้องต่อ เพราะมีขนาดใหญ่กว่า เกินเด็กแปดเดือนจะใส่ได้ และก็เป็นคนละยี่ห้อกันนะคะ สำหรับนายหลังนั้นนะคะ เป็นชายหนุ่มที่สติไม่ดี และก็จากการสอบปากคำในเบื้องต้น ก็ ให้การวกไปวนมานะคะ อ้างว่าโยนเด็กทิ้งน้ำไปแล้วนะคะ และบางครั้งนายหลังยังดูงงๆสับสนนะคะ แต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะโมโหนะคะ หรืออาละวาดหรือว่าคลุ้มคลั่งแต่อย่างใดนะคะ ส่วนบ้านของนายหลังนั้นนะคะ อยู่ด้านหลังบ้านของน้องต่อนะคะ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ที่ใต้ถุนมีมุ้งกางแล้วก็เป็นที่นอนของนายหลัง ใกล้ๆกันนั้นก็มีเตียงนอนและก็พบจักรยานของนายหลัง ซึ่งจอดไว้ใต้ถุนบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรถจักรยานของผู้ชายนะคะ แต่ไม่มีตะกร้าหน้ารถแบบที่ป้าบุญล้อมอ้างว่าได้เจอในวันที่ขับรถสวนกับนายหลังนะคะ แต่ที่พี่อ่าแต่พี่สาวของนายหลังก็ได้บอกว่าตอนนี้สงสารน้องชายนายหลังมากนะคะ และก็ไม่เชื่อว่าน้องชายจะเป็นคนก่อเหตุนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นนายหลังน้องชายไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้น ไปไหนก็จะไปด้วยกันสามคนพี่น้องตลอด ส่วนรถจักรยานที่จอดอยู่ใต้ถุนบ้าน พี่สาวก็ยอมรับว่าเป็นของน้องชายนายหลังจริงๆ แต่ไม่เคยมีตะกร้าหน้ารถมาก่อนนะคะ พี่สาวนายหลังบอกว่าตอนนี้นายหลังเครียดมากนะคะ ทำไมถึงต้องมาเอานายหลังน้องชายตนไปเป็นพยานอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ นายหลังบอกกับพี่สาวว่าตัวเองไม่ได้ทำนะ พี่สาวก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ได้แต่ปลอบน้องชายว่า ให้ปล่อยไปตามเวรตามกรรมก็แล้วกัน แล้วเวลาที่พี่สาวคุยกับนายหลัง พี่สาวต้องเรียกนายหลังว่าลูกตลอดเวลา เพราะไม่เช่นนั้นนายหลังก็จะทำร้ายร่างกายพี่สาวนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ ตำรวจก็ยังคง มาผ่านพุทธกับนิ่มไปสอบปากคำตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา แล้วก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนว่าเมื่อคืนพุทธกับนิ่มมีท่าทีเครียดน้อยลงกว่าทุกวันนะคะ มีการนอนเล่นเกมแล้วก็หัวเราะนะคะ ตามประสาผัวเมียกันนะคะ ส่วนล่าสุดนั้นนะคะ ทางบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็บอกว่าผลการเข้าเครื่องจับเท็จนั้นออกมาแล้วนะคะ อย่างไม่เป็นทางการนะคะ ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระหว่างพุทธกับนิ่มนั้นมีหนึ่งคนที่พูดโกหกนะคะ ผลกราฟที่ออกมานั้นมันผิดปกตินะคะ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะมีการแจ้งข้อหากับทั้งพุทธและก็นิ่มนะคะ ส่วนพลต พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลนะคะก็บอกว่าในการแจ้งข้อหานั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะแจ้งข้อหาอะไรให้กับพุทธและนิ่มต้องรอให้ผลการเข้าเครื่องจับเท็จนั้นออกมาอย่างเป็นทางการสมบูรณ์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียก่อนนะคะส่วนเรื่องการตามหาเด็ก ก็ยังคงดำเนินต่อไปทุกๆวันนะคะแม้ว่าจะแจ้งข้อหากับพุทธและนิ่มไปแล้วก็ตาม แต่จะเน้นไปที่ การค้นหาเศษเสื้อผ้าเศษผ้าอ้อมของเด็กแทนนะคะเหตุการณ์เกิดมาเกินสองสัปดาห์แล้วนะคะร่องรอยของหลักฐานอาจจะเหลือน้อยมากนอกจากนี้ยังให้ชุดสืบสวนสอบสวนนำตัวนายหลังมาสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ ส่วนในเบื้องต้นนั้นยังไม่สามารถฟันธงหรือบอกแน่ชัดอะไรได้เพราะนายหลังเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็ต้องรอให้แพทย์เฉพาะทางมาช่วยกำกับดูแลในระหว่างการสอบปากคำด้วยนะคะและมีรายงานว่าพุทธกับนิ่มนั้นอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแทนแล้วนะคะ ก็ เฝ้าแต่รอดูนะคะรอฟังต่อไปว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรในการตามหาตัวน้องต่อนะคะ ส่วนนายประสานคุ้นคุ้มทินนะคะพ่อของนิ่มก็ได้บอกว่าพุทธเคยพานิ่มไปขายบริการ พ่อก็ถามว่าทำไมพุทธทำแบบนี้พุทธก็ตอบว่าโอ้ยพ่อมันนานแล้วพ่อมันนานมาแล้วทำให้พ่อนั้นรู้สึกไม่พอใจแล้วก็โกรธทั้งพุทธและนิ่มมากๆทำไมถึงทำกันแบบนี้นะคะนิ่มก็คงจะเชื่อพุทธนั่นแหละเพราะพุทธ บอกให้ทำอะไร นิ่มก็คงต้องทำแบบนั้นนะคะแล้วก็ พ่อบอกว่าก็ตกใจมากนะคะแล้วก็ยังตกใจไม่หายที่ผล ดี เอ็น เอ อ่าออกมา ปรากฏว่าลุงแจ้นั้นมี ดี เอ็น เอ ตรงกับน้องต่อซึ่งก็หมายความว่าลุงแจ้นั้นเป็นพ่อของน้องต่อนะคะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะก็ได้แต่ไหว้พระภาวนานะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกปักรักษาคุ้มครองให้ชีวิตของน้องนั้นอยู่รอดปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้กลับมาสู่อ้อมกอดของคนที่รักต่อไปนะคะ ป่านนี้น้องอยู่ที่ไหนเป็นไงบ้างจะอ้างว้างเพียงใดใครสงสารจากอ้อมอกพ่อแม่ไปนานหลายวันน้องจะเป็นอย่างไรนั้นให้หวั่นใจ ได้แต่เฝ้าไหว้พระภาวนา ให้น้องรอดปลอดภัยมาอย่าสูญหายขอเทพไทยเทวาพระใดๆคุ้มครองให้น้องใส ได้กลับมา